ดีค่ะพี่น้องนะคะ วันนี้วันที่ วันวันเสาร์ที่สิบสามพฤศเออมิถุนายนพูดอีกแล้ว มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดหรือ สองพัน ยี่สิบ ห้านะคะคริสต์ศักราชเนาะ ก็มาซื้อของกันนะจ๊ะที่เลลิสตัดนะคะอ้าว อีกโฟเคตด้วยที่รัก อีโฟเคตพอดีอีโฟเคตเดส โอ้ยเนาะ อ่ะ ลืมนะคะ ลืมคาดเข็มขัดนะคะ คาดไม่ถึงอีกแล้วเดี๋ยวก็ตำรวจจับนะคะ เมื่อแต่อยากจะถ่ายวิดีโอให้ดูนะฝนตกเห็นไหมนี่ฝนตกนะคะ พี่น้อง ตกตลอดนะคะ ไม่มีเลย ฝนอากาศดีอยู่สองวันนะคะ นอกนั้นก็ฝนแอนฝนแอนฝนนะคะ พี่น้อง <laughs> เนเธอร์แลนด์นะ <laughs> มันอยู่ใต้ระดับน้ำทะเลนะคะเจ็ดหกถึงเจ็ดเมตรอะโอ้พี่น้อง ฝนตลอดนะคะ ฝนตลอด <laughs> มาวันหยุด อุตส่าห์รีบกลับบ้านกะว่าจะไปเดินเล่นตรงนั้นตรงนี้ซะหน่อยนะคะ หรือจะไปถีบจักรยานชมป่าซะหน่อย ฝนมา ไปบ่ได้นะคะ ไปบ่ได้นะคะ <laughs> อ๋ออยากจะร้องไห้จริงๆเลยนะจ๊ะ เอ่อลูกค้ามาก็ขาด ขาดรายได้ไปหนึ่งร้อยกว่ายูโรนะจ๊ะ <laughs> เพราะลูกค้าโทรมาอีกนะจ๊ะ ลูกค้าประจำแหละแต่ไม่ยอมนัดนะจ๊ะ เออเขาก็เจ็บเมื่อไหร่ก็นึกถึงเราก็ดีใจนะที่เขานึกถึงเรานะจ๊ะ เจ็บ เมื่อไหร่ก็โทรมา เขาออกกำลังกายนะจ๊ะเขาลูกค้านะอาบลูกค้าจะชอบว่ายน้ำนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายนะคะ เออก็คือสปอร์ตนั่นแหละฟิ
Je hebt weer een
ลนะ feel sport นะจ๊ะพี่น้อง จ๋า
uren nodig om over te steken.
<laughs> นะคะไอ้ฝนรักเติ้นเถอะ
Ja, ik waar wel, maar... Uh...
<laughs> นะคะ ก็ อ่าจะบอกว่ายังไงดี ดูดูรถเลยลืมพูดเลยนะจ๊ะ <laughs> เออเจ็บอะไรก็โทรมานะคะ ไม่เจ็บก็ไม่โทรนะจ๊ะผู้หญิงนะจ๊ะเออ อายุห้าสิบกว่าแล้วเขาก็จะมาประจำนะคะ <laughs> มาประจำนะคะ เพราะว่า เขาจะชอบเจ็บ เอ่อเขาออกกำลังกายแหละ เจ็บนู่นเจ็บนี่เจ็บนั่นตลอดนะคะก็ มันเป็นลูกค้าประจำเราได้ปีกว่าแล้วพอเปิดร้านมาปีกว่าแกก็มาประจำนะจ๊ะ มาประจำเลยนะคะ แล้วก็มาอาทิตย์บางทีก็อาทิตย์ละสองรอบสองครั้งนะคะ สามีก็มาด้วยนะ สามีก็เหมือนกันนะ ไม่เจ็บขาไม่เจ็บแข้งก็ไม่มานะจ๊ะ เจ็บก็โทรมานะจ๊ะ เหมือนกันนะคะ สามีภรรยาคู่นี้นะจ๊ะ เราก็มีรายได้จากนี่แหละ คนที่เขาเจ็บนั่นแหละ อ่าบางทีก็ขาเจ็บนะคะ ขาเจ็บแล้วก็ เอ่อเขาก็ว่ายน้ำเยอะนะสะโพกก็จะจะจะติดนะคะสะโพกก็จะเจ็บก็คือเราก็จะต้องแกะมันเหมือนว่าบางทีมัน ไปกดทับกระดูกมั่งอะไรอย่างงี้นะจ๊ะเพราะเรารู้ว่าแกเป็นอะไรเพราะมันนวดกันมาเป็นปีแล้วนะจ๊ะ ทั้งสามีและภรรยานะคะ แล้วก็มีคนลูกค้าก็ที่เขาเจ็บๆอะมีอยู่หลายคนที่มาประจำนะคะแล้ววันอาทิตย์นี้ก็มานะเจ็บทั้งตัวทั้งไหล่ทั้งแขนทั้งอะไรเจ็บไปหมดนะคะ อันนี้เราก็ต้องช่วยเขานะให้เขาดีขึ้นนั่นเองนะจ๊ะเราก็อย่าไปคิดว่าเฮ้ยเออ ไม่เป็นไรไม่ช่วยไปนิดหน่อยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็มาอีกไม่ได้นะคะ ต้องช่วยให้โล่งไปเป็นอาทิตย์ไปเลยนะจ๊ะอาทิตย์หนึ่งมาทีก็โล่งไปเป็นอาทิตย์นะคะ ก็คือ ก็คือเอ่อ แขนติดนะคะ แขนติดหลังติดไหล่ติดทุกอย่างติดหมดนะคะ เราก็ต้องแกะไปทีละเปาะละเปาะละเปาะนะคะ <laughs> อีกไกด์ watermelon hier ik wil graag kopen maar hier duur heel duur Bijna twintig euro
อืม
per stuk นะ Wij gekocht twee en vijftig
อืม
นะคะขุดกบอีกอะโอ้ปักมา นะคะพี่น้องจ๋าก็เมื่อกี้นะคะ เห็นแตงโมแตงโมที่ร้านเอ่อเขาเรียกว่าร้านเตริกนะที่นี่เขาจะเรียกเตริกก็คือร้านเอ่อต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ เช่นมอร็อกกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมา ขายที่นี่นะคะขาค้าขายที่นี่นะจ๊ะ เราก็จะมาซื้อประจำเพราะผลไม้เขาก็เอออร่อยนะคะ แล้วก็แพงนิดนึงแต่มันก็อร่อยนะคะ เราก็มาซื้อประจำนะจ๊ะมันก็เออ ก็ได้กินของดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แพงก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า อ่า มันแพงแต่มันดีนะจ๊ะ <laughs> ก็ทานมันไม่ได้นะ ฝนตกแล้วรถรถก็ยิบขยิบนะคะพี่น้องจ๋านะคะกราบขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มาให้กำลังใจนะคะก็จะถึงบ้านแล้วนะจ๊ะ นะคะ โอ้ยอ่ะ บ้านเราแล้วเนาะ
Even wachten.
อ่าฮะวักนี้ฝักวักอบยาวนะที่รักจ๋านะคะ นี่ ร้านนวดสุกายด้วยนะจ๊ะที่บ้านนะจ๊ะเปิดมันสองที่ไปเลย นะคะหมายถึงว่ามันมันก็ก็คือคือชื่อเดียวกันแหละเนาะมันไม่ได้ อะไรนะคะ ก็ อืม นะคะ พี่น้อง โอ้โอ้อุ๊บอุ๊บอุ๊บ โอ้ย ค่ะ ขึ้นรถลงเรือคนอายุมากนี่ก็โอ้ยอายโอ้ยอายนะจ๊ะสนุกสนานเฮฮานะจ๊ะ อึ๊บ เดี๋ยวอุ๊บก้มหยิบของก่อนนะจ๊ะ อ่านะคะพี่น้อง อืม ที่รัก ik denk de deze de deur niet goed นะเนี่ย De deur van van de auto เนี่ย
Hè?
niet goed denk ik.
Wat niet goed?
Misschien kijken.
Wat niet goed?
Misschien kijken goed goed makkelijk uh, open of niet.
Oh ja.
Ja ที่รักจ๋านะคะ ดอกไม้หน้าบ้านเนี่ยค่ะสวยนะคะ พี่น้องจ๋านี่ชัดในนามวัดนาม Naam van de bloemen.
Heerlijk. Het duizend schoon.
Duivenschoon.
Duizend.
Duivenschoon นามชื่อนะดอกมันนั้นดาวโชนนะคะ เดี๋ยวก็มันจะดอกบางวันบางปีนี่ดอกใหญ่มากเลยค่ะนี่มันยังเล็กๆอยู่นะแต่เดี๋ยวมันก็จะใหญ่นะจ๊ะพี่น้องจ๋านะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ รักษาสุขภาพไปแข็งแรงนะคะ แล้วก็เออเมื่อสุขภาพแข็งแรงแล้วนะคะ เราก็จะได้นะคะไม่ต้องไปหาหมอนะไม่ต้องกินยานะจ๊ะถ้าสุขภาพไม่แข็งแรงนี่ก็ต้องกินยาต้องหาหมอตลอดเวลานะจ๊ะนะเปลืองนะคะ จะไปหากินต้องไปกินยาต้องไปหาหมอนะจ๊ะนะคะ พี่น้องจ๋าสวยนะคะนี่เห็นไหมสวยมากเลยนะคะเห็นไหมคะนะคะ พี่น้องนี่ ตอนที่เขาใหญ่แล้วนะคะ แล้วเขาก็เขาก็ร่วงโรยนะจ๊ะพี่น้องนะคะในนี่เนี่ยฝนตกมาโดนหัวปอแปะปอแปะเลยนะคะ เดี๋ยวจะต้องเอาเอ่อเข้าบ้านแล้วนะจ๊ะกราบขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มารับชมรับฟังนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดนะคะ ขอให้สมหวังสมความปรารถนา คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง คิดอะไรให้ได้อย่างนั้นเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋าสาธุสาธุทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังสาธุค่ะ พี่น้องจ๋าเฮงรวยๆนะคะ เงินทองไหลมาเทมาเต็มกระเป๋าเลยนะคะ ทุกวันทุกวันเลย